กัดอยู่ กัดอยู่ ยังไม่ลง ไม่ลง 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 ช่อนน่ะ ช่อนครับ ช่อน ช่อน เฮ้ย อย่า โดนช่อนเขาให้ อื้อหือ ช่อน โอ้ย ช่อน ไซส์เบ้อเลย <laughs> ช่อนครับ ช่อนน่ะ เนี่ย เจอของดีเขาแล้วนี่ ช่อนครับ ช่อน โอเค โอ้โห ช่อน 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 ไซส์สวยครับ ช่อนครับ ใช่ครับ สวยงาม